สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับพอดีมีปั๊มโรบิ้น1 นิ้วนะเข้ามาให้แล้ว นะครับ นี่สวยๆเลยพร้อมใช้งานทุกตัวแล้วนะติดหมดแล้ว นี่เครื่องแน่นๆเลยเป็น1 นิ้วนะครับ ตัวกระเช้าเนี่ย 4,000 ถ้าตัวเป็นหิ้วปกติอย่างเงี้ยตัวละ 3,800 รวมส่งนะรวมส่งนะ นี่อย่างเงี้ยเนี่ย 3,800 รวมส่ง นะครับของแท้มือสองญี่ปุ่นครับสภาพสวยๆเลย คัดมาให้เรียบร้อย นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ1 นิ้วนะครับเหมือนกันทุกตัวเลยแต่ตัวนี้มันน่ารักหน่อยมันมีกระเช้า ตัวนี้ตัวเดียวนะ 4,000 นะถ้าเป็นหิ้วแบบเนี้ยเอา 3,800 นะครับอันนี้ราคาพิเศษเลยสำหรับ เดือนนี้เลยปกติรุ่นนี้เล่นกันแพง โรบินเล่นกันแพงมาก สตาร์ทก็ 4,500 แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีเข้ามาจำนวน5ตัว นะครับเอามาแบ่งปันพี่ๆ FC ผมว่าเลือกยากอะเล่นได้ทุกตัวนะครับแต่ว่าถ้าเล็งตรงไหนที่มันเข้าตาไว้ก็วงมาก็ได้นะครับ รวมส่งให้แล้วมีบริการเก็บเงินปลายทางนะเพิ่มค่าบริการ200 บาท เครื่อง test ให้หมดทุกตัวพร้อมใช้งานแน่นๆทุกตัว มือสองญี่ปุ่นอ่ะลองดูชอบตัวไหนวงมานะครับสวัสดีครับ